ล่าสุดพันตำรวจเอกชาติชตัยต,ต,ตอบชาร์ตปมตำรวจชุดคลี่คายคดีออกหมายจับคนร้ายคดีน้องชมพูจากที่กรณีเพจ Facebook Big เกียนอินดีออกมาโพสต์ข้อความอ้างว่าคดีน้องชมพูมีข่าวฝั่งตำรวจเตรียมออกหมายจับโดยข้อมูลระบุว่ามีภายกระซิบ ตำรวจชุดคลี่คลายคดีนอนชมพู่เรียกประชุมทีมสืบสวนสอบสวนเตรียมรวบรวมหลักฐานรายงานให้พลตรวจเอสุวัสแจ้งยอดสุขรองผบตรอขอเสนอสารอนุมัติออกหมายจับและเตรียมเรียกบุคคลผู้ต้องสงสัยสอบเพิ่ม ดยล่าสุดพันตำรวจเอกชัดชัยวงสุนะรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารพูดถึงกรณีที่โลกออนไลน์มีการโพสต์ในลักษณะที่ว่าตำรวจชุดคลี่คลายคดยีมีการประชุมด่วน เพื่อตเตรียมขอสารอนุมัติหมายจับคนร้ายอุ้มน้องชมพู่นั้นพันตำรวจเอกชัดชัยกล่าวว่ากรณีดังกล่าวเป็นข่าวปลอมยืนยันว่าขณะนี้ชุดคลี่คลายคดียังไม่มีการประชุมกันเรื่องหมายจับมีเพียงการประชุมแนวทางการหาหลักฐานเพิ่มเติมเท่านั้นซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าผู้ที่โพสต์เป็นใครและโพสต์ในลักษณะใดบ้างหากส่งผลเสียหายต่อรูปคดีก็จะดำเนินการตามกฎหมาย อย่างไรก็ตามขอ,อยืนยันว่าตำรวจยังคงทำงานกันอย่างเต็มที่เพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายส่วนข้อมูลในด้านอื่นๆยังไม่ขอเปิดเผยในตอนนี้เพราะเป็นเรื่องในสำนวนแต่หากมีความคืบหน้าจะถแถลงให้ทราบต่อไปความคืบหน้าล่าสุดมีข่าวลือสะพัดหมอชื่อดังชี้หวยมีสิทธิ์ออกที่ลุงพลล่าสุดนะครับในโลกโซเชียลนะครับได้เกิดข่าวลือสะพัดนะครับอย่างหนักมากนะครับเนื่องจากมีคุณหมอท่านหนึ่งนะครับ ได้ออกมาโพสต์เพียงสั้นๆว่าลุงพลนะครับงานนี้ทําให้ชาวเน็ตนะครับต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยนะครับซึ่งโพสต์ดังกล่าวนะครับมีข้อความเพียงสั้นๆว่าลุงพลนะครับจากนั้นชาวเน็ตก็ได้มาสอบถามนะครับว่าคืออะไรคะคุณหมอใจคอไม่ดีเลยนะคะหมอตอบว่าแววแววมาครับรออย่างเป็นทางการคนามาก็บอกว่าโอ้ยไม่อยากจะเชื่อคะ่ะ แต่อะไรๆก็เป็นไปได้ทั้งนั้นโคทมาบอกว่าหมายหรือครับหมอโคทมานะครับบอกว่าดูลุงพลออกรายการสดอยู่ตะกี้ค่ะคิดๆแล้วไม่น่าจะไปที่ลุงพลเลยนะจริงๆพับผ่าสิโคทมานะครับบอกว่าต้องรอตามครับผมประมวลผลจากข้อมูลที่มีหลายๆส่วนถ้าจะออกหมายจริงคงต้องมีแค่คนเดียวที่เป็นเป้าของตำรวจ ขอให้ไม่ออกแล้วกันนะครับโคตมาบอกว่าครับโคตมาครับก็เมนว่าอีกฝั่งมีพิรุษมากมายให้ชวนสงสัยแต่ถ้าหมายออกที่ลุงพลงานนี้ถือว่าเกมเกมพริกกลับแบบช็อกคนทั้งประเทศนะคะคุณหมอโคตมาบอกว่าในความคิดผมมันไม่ควรออกทั้งนั้นครับไม่ว่าใครโคตมานะครับบอกว่าค่ะคือความเป็นไปได้ที่น้องขึ้นไปเสียชีวิตเอง ยังคงอยู่ในประเด็นด้วยสิคะคนมาครับบอกว่าใช่ครับแม้ตำรวจจะพยายามโน้มน้าวหมอนิติเวชอุบลน,นะครับด้วยการพาไปเดินแต่ก็ต้องบอกว่าความเป็นไปได้ยังมีครับไม่ใช่เป็นไปไม่ได้คนมาครับบอกว่าอยากรู้ว่ามีแรงจูงใจอะไรที่ลุงพลเป็นผู้กระทำคะคนมาครับบอกว่าตายละ ถ้าออกจริงตำรวจต้องมีหลักฐานแน่นหนานะแต่เราไม่เชื่อสงสารเหลือเกินหรือเราจะช็อกคิดเองหรือแววมาคะโคดมาครบ,บอกว่าลุงพลฟรีเวอร์โคามานะครับต้องไปเล่นหนังแล้วยึดพื้นที่ข่าวแซงท่านประธานชมรมโคธมานะครับสรุปแล้วยังไม่ชัวร์ใช่ปะครับโคดมานะครับบอกว่าคาดการครับ ถัดมานะครับก็มีคนมาเมเน์อีกว่าอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะถัดมาบอกว่าถ้าสมมติคดีพลิกว่าเป็นลุงพล FC ลุงจะทำยังไงเนี่ยคนธรรมานะครับบอกว่าทำใจคนธรรมานะครับบอกว่ารอชมถัดมาบอกว่าหมายมักจะออกวันศุกร์คนธรรมาบอกว่าวันเสา,สาร์ศาลเลยเปิดทำการครึ่งวันทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นการจับพิรุธจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับล่าสุดน้าแต่น้องชายแม่ชมพู่ขึ้นโรงพักเมื่อวันที่18สิงหาคมเวลา16.30นาทีนายนารินหลับโพน้าของน้องชมพู่ได้เตรียมเอกสารเดินทางเข้าแจ้งความที่สพกกตูมเพื่อลงบันทึกประจำวันและแจ้งความเอาผิดพรบคอมพิวเตอร์กับ1เพจและ2 Facebook กนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ ลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์น,นายนารินเปิดเผยว่าวันนี้ตนเดินทางมาลงบันทึกประจำวันและแจ้งความกับเพจและเฟซบุ๊กบางคนที่ทำให้ตนเสียหายซึ่งจริงๆแล้วตนรวบรวมข้อมูลไว้ค่อนข้างจะมากโดยตั้งแต่เฟซบุ๊กของตอนถูกทัวลงตนค่อยๆแคปภาพคนที่เข้ามาคอมเมนต์ครั้งละคนสองคนแต่ตนยังไม่ได้แจ้งทั้งหมดซึ่งวันนี้จะแจ้ง1เพจและ2 Facebook ส่วนบุคคลเท่านั้น ซึ่งมีคนที่ปลอ f เฟซบุ๊กของตนเพื่อปั่นกระแสว,ว่าตนเป็นคนเล่นด้วยตัวเองโพสต์ยุและเหมือนอวยตัวเองทางทาง,ท,างที่ตนก็ไม่ได้โพสเฟซบุ๊กของตัวเองมานานแล้วและตนคิดว่าด้วยเหตุนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทําให้ชาวโซเชียลมาต่อว่าและทัวลงเฟซบุ๊กตนทั้งนี้ตนยืนยันว่าเฟซบุ๊กของตนมีเพียงยูเซอร์เดียวชื่อว่านารินลาโพ และสังเกตง่ายๆว่ามีผู้ติดตามถึง2อง0 0ื่คนซึ่งตนอยากจะฝากถึงคนที่ดูข่าวออนไลน์และทางช่องโทรทัศน์ว่าข้อมูลที่คนที่สื่อเอามาลงกันนั้นจะต้องให้เกียรติตำรวจในการทํางานเพราะบางข้อมูลนั้นตำรวจก็เก็บรวบรวมตั้งแต่วันที่11พฤษภาคมแล้วส่วนใครที่นําข้อมูลอันเป็นเท็จมาทําให้คนเสียหายตนก็ต้องแจ้งความดําเนินคดี แนน,นรินกล่าวต่อว่าตนทำธุรกิจจำหน่ายหนูพุกและอาหารอุปกรณ์การเลี้ยงซึ่งมีผู้ใช้ Facebook วางคนที่นำเรื่องถุงมือมาตั้งข้อสงสัยว่ามีถุงมือจับหนูอยู่ในที่เกิดเหตุก็ทำให้คนอื่นสับสนและตนก็รับผลกระทบโดยตรงคือขายอาหารและถุงมือไม่ได้เลยและทำให้สังคมมองว่า เป็นคนกุเรื่องขึ้นมาตนก็คิดว่าเหตุนี้แหละที่ทำให้ตนเสียหายอย่างไรก็ตามการที่คนมาตั้งข้อสังเกตนั้นทำให้เหมือนตนเป็นผู้ต้องสงสัยอีกคนในโลกออนไลน์แต่ในทางสืบสวนของตำรวจนั้นเรื่องถูงมือและข้อมูลต่างๆนั้นตำรวจได้เคลียไฟเขียวไปตั้งนานแล้วเพราะถ้าตนเป็นผู้ต้องสงสัยตำรวจก็คงมีหลักฐานอะไรม,มัดตัวตนแล้ว แต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้เรียกตนไปพูดคุยเคลียร์ไทม์หลายๆครั้งแล้วสุดท้ายนี้ถ้าหากคนที่มาคอมเมนต์คิดว่าข้อมูลที่ก่าวหาตนทางที่ไม่มีหลักฐานตนก็ให้โอกาสไปลบออกตนก็จะไม่เก็บข้อมูลแต่สําหรับใครที่สร้างเรื่องและยังพิมพ์เข้ามาเรื่อยๆตนก็จะเก็บข้อมูลมาดำเนินคดีเพราะตนมองว่า จงใจทําให้ประวัติของตนเสียหายรวมถึงทําให้ครอบครัวและวงตระกูลของตนเสียหายนายนรินระบุอีกว่าสําหรับกรณีแฟนเพจหนึ่งออกมาพูดเรื่องสอเสือกับตอเต่าตนก็ไม่ได้มีความกังวลใจเพราะตราบใดที่ตนยังบริสุทธิ์ไม่มีส่วนรู้เห็นตนก็คงใช้ชีวิตไปตามปกติ อะไรก็ตามถ้าตนทำอะไรไม่ดีตนคิดว่าไม่ต้องไปหลบไปซ่อนตำรวจก็ต้องมาหาถึงบ้านแต่ถ้าเราไม่มีส่วนรู้เห็นแล้วมีคนมากล่าวหาตนก็ไม่ได้รู้สึกกังวลใจใน,นายนริยนยังบอกอีกว่าตนได้พูดคุยกับตำรวจหลายรอบส่วนมากจะเป็นการเรียกไปพูดคุยไม่ใช่การสอบปากคำส่วนประเด็นที่เรียกไปสอบถามก็จะเป็นเรื่องของไทม์ไลน์บ่อยมากและสอบถามว่าตนรู้จักคนนั้นคนนี้หรือไม่ และนำรูปมาให้ดูซึ่งทำลายในวันที่11พฤษภาคมในช่วงเวลาระหว่าง6นาฬกาถึง7นาฬิกาตนก็ขับรถออกจากบ้านขับรถไปซื้อหนูที่อำเภอป่าปาก,ปากจังหวัดนครพนมกว่าจะกลับมาถึงหมู่บ้านก็ประมาณ14นาฬิกาแล้วซึ่งทำรายในตรงนี้ตำรวจก็ไม่ได้สอบอะไรมากเป็นเรื่องที่ตำรวจสอบมานานแล้ว และมีการสอบถามเรื่องไทม์ไลนจริงๆในวันที่12-13พฤษภาคมอีกทั้งตนยังมีน้าฝนผู้เป็นน้องสาวเป็นพยานและมีคู่ค้าของตนที่ซื้อขายหนูที่อยู่อำเภอปราปากอีกสองคนรวมถึงมีสลิปการโอนเงินเป็นหลักฐานยืนยันอย่างไรก็ตามตนไม่กังวดที่ชาวโซเชียลจับผิดเพราะถ้ามีอะไรที่ก้าวล่วงและไม่เป็นความจริงตนก็จะ ดำเนินคดีตามพระบ,บคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว